เรายังคิดว่าเอ๊ะทำไมห้องผู้ว่าถึงมีแอร์ได้ แล้วเราทำไมบอกว่าห้องเด็กเด็กซึ่งเป็นอนาคตสำคัญของประเทศทำไมบอกว่าไม่มีเงินติดแอร์ให้
ท่านคิดนะครับ และท่านวิเคราะห์ และท่านก็แยกแยะ ระหว่างสิ่งที่ผมพูดกับเอกสารที่อยู่ในมือของท่านเนี่ยมันยังไง มันคุ้มค่าไหม
ขออนุญาตทุกท่านขอตัดโครงการนี้และจะลงไว้ว่าไม่เห็นชอบ ในการผ่านงบประมาณโครงการนี้ค่ะขออนุญาตตัดทั้งโครงการสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านค่ะ
งบประมาณต่างๆที่เราจะเอามาทำนั้นมันต้องมีประโยชน์มากกว่านี้ งบประมาณที่เอามาทำห้องเรียนปลอดฝุ่นเอามาปรับปรุงห้องเรียนที่ทรุดโทรมจะดีกว่าไหมคะท่านขออนุญาตตัดงบประมาณสองร้อยกว่าล้านทั้งรายการค่ะ
เท่าที่ทราบมาค่าไฟนี่ก็ต้องเบิกได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้สอย ถ้าเกินจากนี้ไปเนี่ยค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆก็ถูกตัด ก็มาจ่ายค่าไฟ เพราะถ้าไม่จ่ายค่าไฟการไฟฟ้านครหลวงก็มาตัดก็ไฟดับกันทั้งโรงเรียน
งบปรับปรุงห้องเรียนปลอดฝุ่นชั้นอนุบาล สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านโดยประมาณ ผมอ้างอิงจากเอกสารที่ผมได้อยู่ในมือนะครับ ติดแอร์สองเครื่องเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ห้อง รวมเป็นเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านสามแสน บาทครับท่านประธาน เห็นไหมครับ ในทางกลับกันที่ต่างจังหวัดจังหวัดลำปาง โรงเรียนลำท่องของท่านเนี่ยสามสิบสอง โรงเรียนท่านทำอะไรครับ ท่านติดตั้งเครื่องฟอกอากาศสองเครื่องเป็นเงิน ห้าพันเจ็ดร้อย บาท นี่ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนาม ผมดูในอินเทอร์เน็ต หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ห้องเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เก้าล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท เห็นไหมครับ ท่านประหยัดงบประมาณไป หนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านสามแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ ผมไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะครับกับโครงการโรงเรียนปลอดฝุ่นนะครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับท่านประธานกับโครงการโรงเรียนปลอดฝุ่น แต่ผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการครับ มันคุ้มค่ากับงบประมาณหรือเปล่าครับท่านประธาน
แค่จากเอกสารที่นำเสนอมาแล้วมีรับรองสำเนาถูกต้องแสดงว่าดิฉันไม่ได้คิดเองประกอบกับนโยบายของผู้ว่าไม่ว่าจะเป็น zero base ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดฝอยเป็นไปตามโครงการนี้หรือไม่และสมควรหรือไม่ที่โรงเรียนจะไม่ได้เป็นผู้เสนอไม่แปลกแล้วค่ะถ้าหากว่าในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาจะเป็นคนเสนอมาแต่ดิฉันมีความรู้สึกว่ามันควรให้แต่ละโรงเรียนเสนอไหมอย่างที่บอกบริบทไม่เหมือนกันสุดท้ายนี้ดิฉันขออนุญาตที่จะบอกกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่าถ้าหากท่านเห็นเอกสารเหล่านี้แล้วห้องยี่สิบตารางเมตรติดแอร์สองตัวตัวละ สามหมื่น บี ที ยู ใช้แอร์ทั้งหมดอย่างเมื่อกี้ที่พูด สี่พัน กว่าเครื่องคูณ เก้าหมื่นสี่พัน เข้าไปถ้าท่านคิดว่ามันถูกต้องแล้วดิฉันก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการเห็นชอบของท่านแต่ ถ้าท่านเห็นว่ามันไม่เหมาะสมไม่เป็นไปตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในเรื่อง zero base ในเรื่องของเส้นเลือดฝอยวันนี้ดิฉันกนกนุช กลิ่นสังสมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากพื้นที่เขตดอนเมืองขออนุญาตทุกท่านว่าขอตัดโครงการนี้และจะลงไว้ว่าไม่เห็นชอบในการผ่านงบประมาณโครงการนี้ค่ะเพราะนอกจากจะไม่ได้ช่วยให้เด็กได้มีสุขภาพที่ดีแล้วยังเป็นภาระผูกพันของกรุงเทพมหานครไปอีกนานเท่านานเท่ากับแอร์ตัวที่ติดตั้งนี้จะเสียหายและยังเป็นคุรุภัณฑ์ที่เป็นภาระของโรงเรียนอีกด้วยขออนุญาตตัดทั้งโครงการสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านค่ะ
งบประมาณต่างๆที่เราจะเอามาทำนั้นนะคะมันต้องมีประโยชน์มากกว่านี้งบประมาณที่เอามาทำห้องเรียนปลอดฝุ่นเอามาปรับปรุงห้องเรียนที่ทรุดโทรมจะดีกว่าไหมคะท่านตอนนี้หลายๆโรงเรียนที่พวกเราที่เป็นคณะกรรมการวิสามัญเอ่ยหรือว่าพี่น้องขออนุญาตนะคะพี่น้องสมาชิกสภากรุงเทพมหานครของเราที่อยู่ในห้องนี้นะคะหลายโรงเรียนของท่านมีปัญหาจริงไหมคะฝ้าเพดานก็จะพังลงมาอยู่แล้วนะคะห้องน้ำก็ไม่เพียงพอสายไฟก็เก่าแสนเก่าอย่างในพื้นที่ดิฉันเนี่ยนะคะสายไฟละลงมาเลยค่ะดีนะคะที่ไม่ไปช็อตเด็กตายพอดีวันนั้นเราเข้าไปประชุมกันพอดีแล้วก็ไปเจอเข้าไปสำรวจแล้วโรงเรียนก็ไม่มีตอนนั้นโรงเรียนไม่มีเงินงบประมาณที่จะมาดำเนินการทันทีกว่าที่จะของบประมาณกว่าที่จะขอเงินมาที่จะมาปรับปรุงนะคะสายไฟอะไรต่างๆกว่าจะผ่านหัวหน้าการศึกษาหัวหน้าฝ่ายศึกษาของสำนักงานเขตสายของสำนักงานเขตของที่ต่างๆกว่าจะผ่านมาตามลำดับขั้นตอนกว่าจะได้เงินมาเด็กตายก่อนพอดีค่ะเพราะฉะนั้นเพราะต้องทำยังไงสกค่ะสกต้องใช้เงินงบประมาณส่วนตัวไปจ้างช่างมาทำให้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเด็กนักเรียนดิฉันเห็นสมควรนะคะว่าจะขออนุญาตตัดงบประมาณสองร้อยกว่าล้านของรายการนี้ทั้งรายการค่ะ
ในปี หกห้า ก็เฉลี่ยออกมาแล้วเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หก โรงเรียนนะฮะเมื่อเฉลี่ยค่าใช้จ่ายในแต่ละปีแล้วเนี่ยหกโรงเรียนก็จะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยที่ภาระของโรงเรียนจะต้องจ่ายให้การไฟฟ้านครหลวงก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท บวกลบเท่ากับว่ามีภาระค่าใช้จ่ายวันละห้าร้อยบาทนี่ถือว่าเฉลี่ยนะครับบางโรงนั้นมีนักเรียนไม่ถึงร้อยคนบางเรียนบางโรงก็อาจจะห้าร้อยคนบางโรงสองร้อยกว่าคนนี่เฉพาะเขตผมเล็กๆเท่าที่ทราบมาค่าไฟนี่ก็ต้องเบิกได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้สอยถ้าเกินจากนี้ไปเนี่ยค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆก็ถูกตัดก็มาจ่ายค่าไฟเพราะถ้าไม่จ่ายค่าไฟการไฟฟ้านครหลวงเขาก็ไม่ตัดมาตัดก็ไฟดับกันทั้งโรงเรียนผมในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยผมของดออกเอ้ยไม่ใช่ครับ
ห้ามห้ามห้ามงดออกเสียงนะครับ
ขอตัดครับท่านประธานกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับก็ขอบพระคุณสำหรับทุกความเห็นที่มีประโยชน์นะครับแล้วความเห็นก็จะน้อมรับไปปรับปรุงในอนาคตในการเสนองบประมาณเข้าสู่สภาต่อไปแต่ขออนุญาตกราบเรียนสั้นๆนิดเดียวครับเรื่องหลักการและเหตุผลนะจริงแล้วเรื่องนี้ก็อยู่นโยบายหมายเลขศูนย์สี่แปดนะจากสองร้อยสิบหกนโยบายของเราก็คือจัดพื้นที่ปลอดฝุ่นให้กับกลุ่มเปราะบางซึ่งกลุ่มเปราะบางของเราเนี่ยเด็กอายุเด็กๆเลยคือ หนึ่งถึงหก ขวบก็เป็นกลุ่มเปราะบางเพราะว่า หนึ่งถึงหก ขวบเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่มีการพัฒนาสมองเร็วที่สุดมากที่สุดก็เป็นจุดสำคัญเลยที่จะสร้างทรัพยากรให้มีคุณค่าในอนาคตหลายครั้งเราที่เราละเลยเด็กกลุ่มนี้ไปกลายเป็นว่าการพัฒนาไม่เต็มที่แล้วก็จะทำให้การพัฒนาช่วงต่อไปมันช้าลงเด็กกลุ่มนี้มีปัญหาอย่างคือใส่หน้ากากยากฮะเพราะเป็นเด็กเล็กนะมันการสอนให้ใส่หน้ากากกันให้มันก็จะลำบากมากขึ้นแล้วก็เขาต้องนอนกลางวันนะก็ช่วงบ่ายกลางวันก็นอนบางโรงเรียนที่โชคดีก็มีห้องแอร์ให้เด็กนอนกลางวันเด็กก็ได้นอนหลับสนิทแล้วก็มีห้องที่ปิดล้อมเพราะฉะนั้นผมว่าแนวคิดที่เราทำห้องปลอดฝุ่นที่มีเครื่องปรับอากาศก็คงเป็นแนวคิดนี่แหละครับไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากก็คือเน้นเด็กกลุ่มเปราะบางหลายครั้งที่เราไปที่โรงเรียนเนี่ยเราก็เห็นเด็กที่อยู่ในห้องร้อนๆนะเด็กเด็กที่อยู่ในห้องร้อนไม่มีเครื่องปรับอากาศแล้วก็ฝุ่นมาก็คือต้องนั่งมีหน้ากากใส่เรายังคิดว่าเอ๊ะทำไมห้องผู้ว่าถึงมีแอร์ได้แล้วเราทำไมบอกว่าห้องเด็กเด็กซึ่งเป็นอนาคตสำคัญของประเทศของเมืองเนี่ยทำไมบอกว่าไม่มีเงินติดแอร์ให้ทั้งที่อย่างเราเองเราเป็นผู้ว่าถ้ามีฝุ่นปุ๊บเราก็เข้ามาในห้องเราปิดแอร์เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ปลอดภัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วเรื่องงบประมาณเองเรื่องการลงทุนผมคิดว่าการลงทุนกับเด็กเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ามันจะเพิ่มทั้งเรื่องสมาธิเพิ่มทั้งหลายด้านนะครับแล้วก็คิดว่าเรื่องค่าไฟเองก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดอนาคตก็คงต้องมีการติดโซลาร์เซลล์ต่างหากในโรงเรียนมากขึ้นซึ่งนี้เป็นแนวนโยบายที่เราจะดูพื้นที่ต่างๆของหน่วยราชการที่จะติดโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นและผมเชื่อว่าไม่ว่าเด็กรวยหรือเด็กจนนะก็น่าจะมีโอกาสที่ได้เรียนในห้องเรียนที่ภาพเหมาะสมกับการเรียนไม่ต้องกังวลเรื่องต่างๆนะครับมันจริงแล้วอันนี้ก็คงเป็นภาพรวมแต่คงต้องต้องน้อมรับการตัดสินใจของท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ